รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Talk Today.
สนับสนุนโดย ไอคอนสยาม ทิพยประกันภัย สยามพารากอน สยาม Discovery The Exploratorium ชานิ Ultimate Foundation Powder
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ ทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสองโมงแบบนี้ค่ะ วันนี้ก่อนอยู่ท่ามกลางบรรยากาศเทศกาลกินเจนะคะ และคุณผู้ชมห้ามพลาดนะ เพราะว่าเราจะมาแนะนำร้านดัง ๆ อร่อยอร่อยให้ได้ดูกันหลาย ๆ ร้านเลยว่าร้านไหนน่ากินกันบ้างนะคะ รวมทั้งรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติวันนี้น่าสนใจมาก ๆ นะคะ เพราะว่าประเทศเราจะต้องเดินหน้าไปด้วยนวัตกรรม มีอะไรที่น่าสนใจในวันนี้อีกบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
Talk of the Town.
คุณผู้ชมคะในช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้ ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะไปซื้ออาหารเจที่ไหนฟังทางนี้เลยค่ะ ไอคอนสยามร่วมสืบสานเทศกาลกินเจนะคะ จัดงานไอคอนสยามเจสถานภพขึ้น ที่สำคัญคือรวบรวมอาหารจาก สี่ ภาคที่เป็นอาหารเจ เด็ด ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ มาไว้ที่เมืองสุขสยามชั้น จี ค่ะ วันนี้เดี๋ยวพาไปเดินดูกันให้เต็มอิ่มเลย เพราะไฮไลท์หลายอย่างที่กรอยากจะไปชิม ไม่ว่าจะเป็นหมี่หวานแบบไหหลำหรือว่าจะเป็นข้าวต้มเพชรสามสี โอ้โห น่าสนใจทั้งนั้น ไปเลยค่ะ
ไอคอนสยามเจสถานภพ งานเจมหากุศลในปีนี้ที่ไอคอนสยามร่วมกับพันธมิตรร้านอาหารเครื่องดื่ม สร้างสรรค์เมนูเจสุดพิเศษต้นตำรับทั้งอาหารคาวและอาหารหวานจากร้านดังทั่วทั้งไอคอนสยาม มาให้ได้ลิ้มรสความอร่อย ทั้งได้บุญและได้สุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นร้านตะลิงปลิง มีปอเปี๊ยะไส้ผักทอดเจ ก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ ข้าวคลุกน้ำพริกลงเรือเจ ร้านจัมโบ้ซีฟู้ด มีเต้าหู้หม้อดิน ข้าวผัดเจ ผัดหมี่เจ ผัดปุยเล้ง เต้าหู้ราดเห็ด ผัดเต้าเหมี่ยว ส่วนร้านอีวาไอเมะชาบูชาบู คัดสรรเต้าหู้หลากหลาย ผักเพื่อสุขภาพวัตถุดิบระดับพรีเมียม ในชุดบุฟเฟ่ชาบูเจราคาสุดคุ้ม ร้าน Fire Tiger Bar and Restaurant ได้เตรียมเมนูเจยอดนิยมให้ได้ลิ้มลอง ทั้งกะลอจี้เสือพ่นไฟ โมจิทอดกับน้ำตาลดำ ไข่เสือมันม่วง และยังมีร้านอาหารที่สร้างสรรค์เมนูเจอีกมากมายเลยค่ะ นอกจากนี้ยังขอเชิญกราบสักการะขอพรเจ้าแม่กวนอิมที่ได้รับการเบิกเนตรจากวัดทิพยวารีวิหาร เพื่อความเป็นสิริมงคล ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบสี่ ตุลาคมนี้ เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ภายใต้มาตรการความสะอาดด้านสุขอนามัย และความปลอดภัยสูงสุดที่ไอคอนสยามค่ะ
คุณผู้ชมคะทุกประเทศในโลกนี้ตอนนี้ขับเคลื่อนกันไปด้วยนวัตกรรม ประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะคะ เรามีผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมดีๆมากมาย และได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติค่ะ ก็เพื่อที่จะเชิดชูผู้ที่สร้างสรรค์นวัตกรรมที่ก่อประโยชน์ให้กับประเทศชาติค่ะ
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จัดพิธีมอบรางวัลนวัตกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในวันนวัตกรรมแห่งชาติซึ่งตรงกับวันที่ ห้า ตุลาคมของทุกปี เพื่อเชิดชูเกียรติคนไทยที่สร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมอันโดดเด่น และก่อให้เกิดคุณค่าต่อประเทศชาติในหลากหลายมิติค่ะ
รางวัลนวัตกรรมแล้วก็แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือเป็นรางวัลที่ให้กับองค์กรนะครับ แล้วก็กลุ่มคณะที่ทำเรื่องของเศรษฐกิจ สังคมสิ่งแวดล้อม เรื่องของการสื่อสาร การออกแบบ แล้วก็องค์กรนวัตกรรม รางวัลกลุ่มที่สองจะเป็นรางวัลสำหรับน้องๆ นิสิตนักศึกษานักเรียนนะครับ ก็จะชื่อรางวัลนวัตกรรมแห่งประเทศไทย ที่เราจัดร่วมกับสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นรางวัลที่เน้นในเรื่องของการ ทำคลิปการสื่อสารรูปแบบใหม่ นั่นก็คือรางวัล เอ็น ไอ เอ Creative Contest นะครับ ก็จะเป็นการที่ดึงเอาเด็กๆรุ่นใหม่มาทำคลิปพูดเรื่องอนาคตกัน ส่วนรางวัลที่สี่นะครับ เป็นการจัดมอบรางวัลร่วมกับตัวกองทุนสื่อสร้างสรรค์นะครับ เป็นรางวัลที่เราให้กับสื่อที่ทำงานด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมครับ ก็จะมีสี่รางวัลด้วยกันครับ
สวัสดีค่ะ สัตวแพทย์หญิงวรังคณาพันวานิชนะคะ จากบริษัทเพชรเนียค่ะ ก็เรานำในส่วนของผลงานลู่วิ่งในน้ำสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยกายภาพบำบัดนะคะ น้องหมาน้องแมวของเรานะคะ ก็หลังจากได้รับรางวัลนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจนะคะ ขอบคุณทาง เอ็น ไอ เอ นะคะ ที่ให้รางวัลอันทรงเกียรติตรงนี้นะคะ รางวัลตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นแรงผลักดันสำคัญนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยมีแรงในการพัฒนานวัตกรรมดีๆให้กับประเทศไทยต่อไปในอนาคตค่ะ
การจัดงานวันนวัตกรรมแห่งชาติเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญที่จะสร้างความตระหนักผลักดันและกระตุ้นให้เกิดการคิดพัฒนาและต่อยอดนวัตกรรมของคนไทย ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศได้อย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม ให้เห็นว่าประเทศไทยและคนไทยสามารถสร้างและพัฒนานวัตกรรมที่ทัดเทียมกับนานาประเทศชั้นนำด้านนวัตกรรมได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะแบรนด์ชานิแบรนด์เครื่องสำอางของคนไทยใช้แล้วสวยเป๊ะปัง เจาะตลาดขายสายมูเตลูโดยเฉพาะนะคะ ได้ทำบุญนะคะ โดยการนำรายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายมาทำบุญที่วัดนาคปรกค่ะ เพื่อที่จะเป็นการทำบุญร่วมกันของทั้งทางแบรนด์เอง ทางผู้แทนจำหน่าย แล้วก็ทางลูกค้าของแบรนด์ที่ตอนนี้ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยค่ะ
เป็นประจำทุกเดือนสำหรับชานิแบรนด์เครื่องสำอางของคนไทยสายมูเตลู ที่ได้แบ่งกำไรจากยอดขายประจำเดือนร่วมทำบุญเพื่อเป็นการเสริมดวงส่งต่อพลังให้กับลูกค้า ซึ่งในเดือนกันยายนนี้ สอง ซี อี โอ สาว คุณชนิยาดวงวิไลศิลป์และคุณพรินพัฒสอนลีธรรมเนตร ได้นำเงินจากยอดขายของเดือนนี้ ไปร่วมทำบุญที่วัดนาคปรกภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นการส่งต่อบุญให้กับตัวแทนจำหน่ายและลูกค้า เนื่องจากเงินในการทำบุญเป็นเงินที่ได้จากยอดขายสินค้า ซึ่งถือเป็นการทำบุญร่วมกันของแบรนด์ ตัวแทนและลูกค้าที่อุดหนุนแบรนด์ สมกับเป็นเครื่องสำอางสายมูเตลูจริงๆสำหรับแบรนด์ชานิค่ะซึ่งแบรนด์ชานิเป็นแบรนด์เครื่องสำอางคนไทยที่เน้นเจาะลูกค้าสายมูเตลู เป็นการเสริมดวงเสริมความมั่นใจ ซึ่งขณะนี้มีผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ชานิอยู่ด้วยกัน สาม ตัว คือตัวแป้งพับผสมรองพื้น เซรั่ม และดินสอเขียนคิ้ว ซึ่งที่ขายดีที่สุดก็เป็นแป้งพับผสมรองพื้น ที่แบรนด์ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อเสริมความมั่นใจ มีการลงสัญลักษณ์ไว้บนตัวแป้งให้เหมือนกับว่าเราทาแป้งแล้วได้เสริมเสน่ห์ เสริมความมั่นใจในทุกๆวัน การทำบุญจึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทางแบรนด์เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญ เหมือนเป็นการเสริมดวงต่อบุญอยู่เสมอ ฉะนั้นทุกๆการซื้อของลูกค้าจะถูกแบ่งในส่วนของกำไร ที่ทางแบรนด์จะได้ออกมาร่วมทำบุญ เพื่อให้เกิดบุญทั้งเรื่องของบุญและทานไปพร้อมๆกันค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะ กลับมาช่วงหน้าจะพาไปรู้จักประโยชน์ของน้ำบาดาลกันเพิ่มมากขึ้นค่ะ สักครู่ค่ะ
ชานิ Ultimate Foundation Powder ทิพยประกันภัย
คุณผู้ชมคะเทรนด์การปลูกต้นไม้ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลยนะคะ เวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ยเราก็ต้องใช้น้ำใช่ไหมคะ ไม่ใช่น้อยๆ เยอะซะด้วย แต่ในพื้นที่ห่างไกลแล้วก็แห้งแล้งเนี่ยนะคะ น้ำขาดแคลนเป็นจำนวนมาก กรมทรัพยากรน้ำบาดาลค่ะ เขาก็เร่งหาแหล่งน้ำโดยเฉพาะน้ำบาดาลแหล่งใหม่ๆ ให้กับประชาชนในพื้นที่ เราจะไปติดตามภารกิจนี้กับพี่จุ๋มปอยเด้งค่ะ
Talk to you.
คุณผู้ชมคะสถานการณ์น้ำในประเทศไทยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเมื่อต้นปีที่ผ่านมากรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้มีการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพิ่มมากขึ้น ซึ่งในอนาคตข้างหน้าแหล่งน้ำบาดาลนี้จะช่วยแก้ปัญหาวิกฤตภัยแล้งได้อย่างไร ตามต่อกับจุ๋มเลยในวันนี้นะคะ ในสถานการณ์ปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าบางพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยน้ำท่วม บางพื้นที่ก่อนหน้านี้ได้รับความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำ ปัญหาเหล่านี้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่รอช้าเร่งหาวิธีแก้และพัฒนาแหล่งน้ำควบคู่กันอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา พัฒนาแหล่งน้ำบาดาล สามารถเพิ่มปริมาณน้ำได้ถึง เจ็ดสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ช่วยเพิ่มพื้นที่การเกษตรมากถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ ไร่ และยังให้ประชาชนได้เข้าถึงน้ำบาดาล เพื่อใช้ประโยชน์กว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบเก้า ครัวเรือน
ต้องเรียนว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศในขณะนี้หลายพื้นที่มีความต้องการการใช้น้ำเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นน้ำเพื่อการอุปโภคหรือบริโภคนะครับ แน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุดของน้ำก็คือใช้เพื่อการบริโภคเสียก่อนนะครับ ส่วนการทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นเกษตรแปลงเล็กหรือเกษตรแปลงใหญ่นั้นนะครับ ขณะนี้กรมน้ำบาดาลเองได้พัฒนาเทคโนโลยีไปมากมาย เราสามารถทำให้เป็นมีโครงการน้ำบาดาลเพื่อเกษตรแปลงใหญ่ ดูแลพื้นที่ได้ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ไร่ต่อโครงการก็สามารถทำได้ ดังนั้นแผนของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลในปีนี้นะครับ ก็คือพยายามแก้ไขปัญหาการทำการเกษตรเรื่องปัจจัยการผลิตของพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุด รวมถึงแนวทางในการที่จะป้องกันนะครับ เป็นตัวบรรเทาสถานการณ์อุทกภัย เพราะว่าบ่อบาดาลนั้นเมื่อเราเอาน้ำออกไปแล้ว มันก็สามารถที่จะเอาน้ำกลับเข้าไปได้เช่นกัน ก็เป็นคอนเซ็ปต์ของการทำธนาคารน้ำใต้ดินในระดับลึกนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับของที่พี่น้องประชาชนทำในระดับตื้นระดับประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรเท่านั้นเองนะครับ
อย่างไรก็ดีการพัฒนาแหล่งน้ำและระบบกระจายน้ำผิวดิน การพัฒนาขุดเจาะบ่อบาดาลยังทำอย่างไม่หยุดยั้ง และพัฒนาพื้นที่คอทช รวมถึงพื้นที่โครงการในพระองค์และโครงการพระราชดำริอีกด้วย
ในการขุดเจาะน้ำบาดาลโครงการพระราชดำรินี้เรามีการต่อยอดเพิ่มขึ้นอีกไหมคะท่านคะ
โครงการพระราชดำริที่ดำเนินการไปแล้วนะครับ สิบห้า โครงการเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้วก็ได้ทดลองระบบใช้อยู่อยู่ประมาณหนึ่งเดือนเสร็จแล้ว สองแห่งนะครับ ที่กาญจนบุรีและที่ขอนแก่น เอ่อ อีก อีกสี่แห่งนะครับ เอ่อ การก่อสร้างก็ใกล้ ใกล้แล้วเสร็จแล้วครับ รวมแล้วเป็นหก อีกสิบห้านะครับ เจาะบ่อบาดาลเสร็จหมดแล้ว ทดลองระบบเรียบร้อยนะครับ สูบทดสอบบ่อเรียบร้อยหมด อยู่ระหว่างการก่อสร้างระบบกระจายน้ำอีกเก้าแห่ง คาดว่าอีกสี่เดือนนะครับ สี่เดือนนับจากนี้ก็คือสิ้นเดือนมกรานะครับ หรืออย่างช้าไม่เกินกุมภาประชาชนก็จะได้ใช้น้ำทั้งหมดครับ ปัจจุบันเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยในการหาแหล่งน้ำใต้ดินนะครับ เราก็จะมีนักธรณีซึ่งเป็นวิชาชีพสาขาหลักของกรมเนี่ยเข้าไปสำรวจนะครับ หาแหล่งน้ำที่ตรงไหนที่ว่าขาดแคลนหรือไม่มีน้ำผิวดินนะครับ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยเดี๋ยวนี้ในระบบในชนบทเนี่ยต้องถือว่า ประชาชนเนี่ยเรียกร้องและสนใจมากนะครับ เราได้รับการประสานงานกับอบต.ต้องยอมรับว่าเกือบทุกท้องถิ่นนะครับ ที่ให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเข้าไปสำรวจและหาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อให้ประชาชนได้ใช้น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร
ถึงวันนี้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลและแห้งแล้งคงอุ่นใจจะได้มีน้ำที่ใช้อยู่กินใช้ทำอาชีพได้อย่างสบายใจขอบคุณแทนประชาชนที่เฝ้ารอที่ได้รับน้ำบาดาลอย่างทั่วหน้าถึงอย่างไรน้ำบาดาลที่ท่านให้มายังไม่เท่าน้ำใจที่ท่านให้ประชาชน
คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าน้ำบาดาลเนี่ยก็ยังเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญสำหรับประเทศอยู่นะคะและเราก็ยังคงจะต้องมีแหล่งน้ำบาดาลเพิ่มขึ้นต่อไปเรื่อยๆในอนาคตด้วยค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยเรื่องการศึกษากันค่ะ
สนับสนุนโดยไอคอนสยาม
คุณผู้ชมคะพูดถึงการเรียนการสอนในยุคของโควิด สิบเก้า แบบนี้แน่นอนล่ะค่ะพึ่งทางออนไลน์เป็นหลักเลยนะคะเรื่องของการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกก็เช่นเดียวกันนะคะทางสมศเองก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนโยบายเพื่อให้ไปทางออนไลน์มากที่สุดเช่นเดียวกันรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
Talk Together.
คุณผู้ชมคะเรื่องของการเรียนในยุคสมัยโควิด สิบเก้า แบบนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นยุคการเรียนแบบออนไลน์รวมถึงการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกด้วยเช่นเดียวกันนะคะธรรมดาแล้วเนี่ยก็จะมีการลงไปในพื้นที่ไปดูตามโรงเรียนต่างๆของทางสมศแต่ในยุคออนไลน์แบบนี้จะต้องปรับเปลี่ยนอย่างไรเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกับดรนันทางหวนปัดนะคะท่านรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพูดถึงแนวทางนะคะเพราะว่ายุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเมื่อก่อนในเวลาสมศลงไปประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกก็สามารถที่จะไปในพื้นที่ไปโรงเรียนต่างๆได้เลยในช่วงเวลานั้นเราลงไปประเมินอะไรอย่างไรบ้างคะ
คือในช่วงสถานการณ์ปกติที่ก่อนที่โควิด สิบเก้า จะมานะคะ เราก็มีการประเมินโดยการออนไซต์นะคะ คือการลงพื้นที่ไปประเมิน แล้วเราก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม วันโดยประมาณนะ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ สาม วันนะโดย โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่
อ๋อ
สาม วัน เนื่องจากว่าเราก็มีการประเมินตามเกณฑ์เดิมของเรา แต่หลังจากที่เกิดสถานการณ์ทางโควิด
ค่ะ
สิบเก้า มาเนี่ยค่ะ ทางสำนักงานเองเนี่ยก็ได้รับนโยบายจากท่านดรคุณหญิงกัลยาโสพลพนิชให้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการประเมินให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
และให้รองรับการ การประเมินโดยนำเทคโนโลยีมาช่วยในการประเมินของเรานะ ทางสำนักงานก็เลยมีการปรับรูปแบบเกณฑ์การประเมินใหม่ โดยเกณฑ์การประเมินใหม่ของเราภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยเราจะปรับให้สอดคล้องกับการประกันคุณภาพภายใน เพื่อเป็นการลดภาระของสถานศึกษา
อืม
นั่นคือสถานศึกษาทำการประกันคุณภาพภายในเสร็จแล้วเนี่ยเวลาสมศไปประเมินเขาไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม คือเราจะไป confirm เกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายในของเขาว่าเขาทำแล้วเขาครบตาม
อืม
loop ของ พี ดี ซี เอ ไหม แล้วก็มีอีกเกณฑ์หนึ่งที่สมศเพิ่มเข้าไปก็คือในเรื่องของ accountability
ค่ะ
ก็คือในกรณีที่คุณทำทำประกันคุณภาพภายในทำงานของคุณตาม พี ดี ซี เอ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณได้มีการเผยแพร่ผลการประเมินหรือผลการดำเนินงานของคุณให้เอ่อ stakeholder หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของคุณรับทราบหรือเปล่าตรงนี้เป็นเกณฑ์ที่เราเพิ่มเข้าไป
อ๋อ แล้วทีนี้ในช่วงของโควิด สิบเก้า อย่างที่ท่านได้เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้ เรามีทั้งการเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็การลงพื้นที่เราก็ทำไม่ได้ นโยบายสำคัญที่เราจะต้องใช้ในการประเมินคุณภาพภายนอกคืออะไรคะ
ต้องขอนำเรียนก่อนว่าเราแบ่งออกเป็นสองระยะ
ค่ะ
นะคะระยะแรกเราเรียกว่าเป็นการประเมินจาก ซา ซึ่ง ซาก็คือเป็น
อืม
Self Assessment Report ที่สถานศึกษาส่งให้กับต้นสังกัด และต้นสังกัดเห็นชอบแล้วก็ส่งมาให้สมศประเมิน
ค่ะ
เราจะประเมินตรงนั้นก่อน ซึ่งในการประเมินระยะแรกหรือการประเมิน ซา ของเราเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามระดับคือตั้งแต่ดีพอใช้แล้วก็ปรับปรุงนะคะซึ่งบางโรงเรียนเนี่ยเขามองว่าเขา outstanding มากกว่านี้
อืม
เขาเขาไม่พอแล้วใช่ค่ะมีความโดดเด่นมีความ
โดดเด่นมากกว่านี้
outstanding มากกว่าเขาก็อยากจะได้ผลการประเมินที่มากกว่านั้นเราก็มีระยะที่สองซึ่งการประเมินระยะแรกเนี่ยต้องขอนำเรียนอีกว่าเป็นการประเมินแบบ
ค่ะ
compulsory ก็คือเป็นภาคบังคับที่เป็นไปตามพรบการศึกษามาตราที่สี่สิบเก้าที่กำหนดให้สถานศึกษาทุกแห่งต้องได้รับการประเมินอย่างน้อยหนึ่งครั้งในทุกห้าปีแต่การประเมินระยะที่สองซึ่งเป็น
ค่ะ อืม
onsite เราเปลี่ยนมาเป็นออนไลน์
ค่ะ
นะฮะเปลี่ยนมาเป็นออนไลน์เนี่ยซึ่งเมื่อก่อน onsite เราจะใช้เวลาหนึ่งวันแต่ออนไลน์ตอนนี้เราใช้เวลาครึ่งวันในการประเมินนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ในการประเมินออนไลน์ตรงนี้เราก็มีเกณฑ์เพิ่มอีกสองอีกสองระดับคือตั้งมีถึงเมื่อสักครู่มีถึงระดับดีนะคะในระยะที่หนึ่งเราก็เพิ่มอีกสองระดับก็คือดีมากแล้วก็ดีเยี่ยมนะซึ่งถ้าเกิดใครต้องการที่จะประเมินออนออนไลน์ในในระยะที่สองนี่ค่ะเป็นการประเมินแบบ voluntary นั่นคือสามารถ request เข้ามาให้สมศเข้าไปประเมินไม่ใช่อยู่ๆว่าสมศจะไปประเมินระยะที่สองของทุกแห่งเราต้องได้รับอนุญาตจากต้นสังกัดจากสถานศึกษาก่อนว่าเขามีความประสงค์ที่จะให้สมศเข้าไปประเมิน
ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกโดยภาพรวมตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือโดยภาพรวมตอนนี้คือด้านทางด้านคุณภาพผู้เรียนนะคะของของแต่ละระดับเนี่ยก็ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่โดยเฉลี่ยภาพรวมเนี่ยประมาณอยู่ที่
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ระดับดีขึ้นไปนะส่วนในด้านของการจัดการเรียนการสอนและด้านผู้บริหารก็จะพอๆกันนะแต่ว่าเรา concentrate ที่ในในในด้านของคุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญนะตรงนี้เพราะว่าแต่อันนี้คือต้องนำเรียนก่อนว่าเป็นผลการประเมินที่ประเมินจากการวิเคราะห์ ซา ของสถานศึกษาไม่ใช่เป็นการประเมินที่แบบออนไลน์ทั้งหมดนะเพียงแต่ว่าคือถ้าเกิดผลการประเมินออนไลน์อาจจะมี ปรับ บวกลบนิดหน่อยประมาณนี้นะแต่ว่าอันนี้คือเป็นผลการประเมินศึกษาโดยโดยทั่วไปค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้อยากให้ท่านได้พูดถึงสถานศึกษาหน่อยนะคะ ว่าถ้าเขาได้รับผลการประเมินรับรองคุณภาพการศึกษาภายนอกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะสามารถเอาไปใช้หรือเอาไปปรับปรุงอะไรด้านใดได้บ้างคะ
จริงๆแล้วคืออยากจะฝากบอกว่าถ้าเกิดได้รับข้อเสนอแนะหรือผลการประเมินไปแล้วเนี่ยค่ะเราอยากให้สถานศึกษาดูในในรายด้านตามที่สมศได้ให้ได้ให้คะแนนไปแล้วหรือว่าวิเคราะห์ไปให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยว่าท่านอยู่ในระดับใดและให้ท่านนำผลตรงนั้นนะคะไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาในในแต่ละด้านของท่านนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดท่านได้ผลไปและท่านไม่ได้นำผลไปทำอะไรเลยเนี่ยการศึกษาไทยก็ไม่ไปไหนนะคือฝากตรงนี้ว่าอยากให้นำผลการประเมินไปใช้แล้วก็ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนช่วงสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยค่ะตอนนี้สมศก็มีการเสวนาร่วมกับต้นสังกัดโดยมี
ค่ะ
อี พี ต่างๆนะให้ท่านดูเป็นตัวอย่างในทุกสังกัดไม่ว่าจะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสชหรือว่ากศนอะไรต่างๆเนี่ยเรามีเรามีการนำเสนอว่าเมื่อท่านได้ผลการประเมินของสมศแล้วท่านจะต้องเอ่อไปดูแลเด็กยังไงท่านนำผลการประเมินไปใช้ยังไงแล้วก็อาจจะมีวิธีการการจัดการเรียนการสอนที่นำเสนอด้วยโดยเฉพาะของศูนย์พัฒนาเด็กนะคะที่เขามีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้แบบ home based learning นั่นก็คือให้ให้ที่บ้านเนี่ยค่ะช่วยช่วยคุณครูสอนซึ่งตรงนี้ก็เป็นวิธีการที่ดีซึ่งตอนนี้สมศได้แขวนไว้ใน
อ๋อ
Facebook ของสมศนะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปชมได้ใน
ค่ะ
Facebook ของสมศค่ะ
ค่ะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าการประเมินคุณภาพการศึกษาของทางสมศเองเนี่ยนะคะ ตอนนี้อยากจะให้ทุกๆสถาบันการศึกษาเข้าไปดูรายละเอียดตามช่องทางที่ขึ้นให้ไว้หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เป็น Facebook แล้วก็ที่สำคัญแอดไลน์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อสอบถามอะไรข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
ค่ะ
นี่แหละเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้มีการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอกได้อย่างดีที่สุดค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณ ดอกเตอร์นันทาหวนตัดค่ะ ท่านรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือสมศค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะ ช่วงสุดท้ายของรายการ Talk Today นะคะ อยากจะชวนคุณผู้ชมมาร่วมบุญกันหน่อยค่ะ เห็นฝนตกหนักแบบนี้นะคะ ก็คิดไปถึงน้องๆเด็กนักเรียนที่โรงเรียนบ้านบางม่วงประชารังสิตค่ะ เพราะว่าน้ำเนี่ยผุดขึ้นมาในอาคารเรียน ทำให้เกิดน้ำท่วมแล้วเด็กนักเรียนก็เรียนไม่ได้ เป็นอย่างนี้มา สามสี่ ปีแล้วนะคะ ทีนี้ทางด้านของวัดที่อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียน คือวัดธรรมปัญญารามบางม่วงเนี่ยนะคะ เห็นแล้วก็เลยจัดปัจจัยมาเพื่อที่จะสร้างอาคารเรียนใหม่ให้ แต่ก็ต้องหยุดไปในช่วงของโควิด เพราะว่าไม่มีคนไปทำบุญที่วัดก็เลยไม่มีปัจจัยไปสร้างต่อ ดังนั้นค่ะ เราสามารถที่จะสานต่อนะคะ ปัจจัยเหล่านี้ให้กับเด็กๆ ได้สามารถเรียนหนังสือในช่วงที่กำลังจะเปิดภาคเรียนนี้ได้นะคะ คุณผู้ชมสามารถร่วมบุญได้ในช่องทางที่อยู่หน้าจอนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญสำหรับทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้อิ่มอกอิ่มใจอีกแล้ว ทั้งเรื่องของเทศกาลกินเจ แล้วก็ชวนคุณผู้ชมทำบุญ Talk Today หมดเวลาแล้วนะคะ มาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลา สิบสี่นาฬิกา วันนี้ก่อนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ